สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดน่ากลัวนะครับนะในคำโบราณเขาเปรียบเสมือนว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว นะมาว่าอะไรครับเพราะว่า คือคนที่เข้าใจผิดนะคนที่หลงผิดเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรไปบุญหรือบาปเนี่ย หลายคนนะครับก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยทำบุญอย่างที่มันเป็นบาปอกุศล นะหลายคนนี่นะก็เข้าวัดนะทำบุญ นะเอาทรัพย์สินนะไปถวายวัดแต่เงินที่ได้มาเป็นเงินบาปเงินอบายมุขก็มีเงินที่มาจากการผิดศีลผิดธรรม นะบางคนไปปล้นไปโกงเข้ามาไปทุจริตคอร์รัปชันก็ไปทำบุญก็มี เขาจึงเรียกว่ามิจฉาทิฏฐินี้น่ากลัวที่สุดคือความเห็นผิด นะเพราะว่ามันเปรียบเสมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัว บางคนนะก็คิดว่าตัวเองทำสิ่งถูกต้อง นะแต่จริงๆแล้วมันเกิดจากอคติสี่ อคติเพราะรักอคติเพราะว่าเกลียดโกรธ อคติเพราะกลัวนะหรืออคติเพราะหลงนะครับก็เผลอทำบาปอกุศล แต่เขาพยายามจะหลอกตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นี่คือบุญกุศลอย่างบางคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเอง นะแต่ว่าหัวหน้าเจ้านายสั่งมาให้ทำแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ขัด นะกับความถูกต้องนะอาจจะต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นผิดศีล นะอาจจะต้องไปรังแกไปใส่ความผู้อื่นผิดศีล นะหรือว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะที่ชอบทำ นะก็กลายเป็น เกิดอกุศลขึ้น แต่นะก็พยายามบอกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ นะทำตามคำสั่งอะไรประมาณนี้นะก็เป็นบาปอกุศล เพราะแล้วลักษณะแบบนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิคือเห็นกงจักรเป็นดอกบัว หลายคนเนี่ยจึงเชื่อว่าตัวเองทำความดีอยู่แต่จริงๆแล้วกำลังปูทางตัวเองสู่กำเนิดอบายนรกก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าความเห็นผิดนี่เองมิจฉาทิฏฐินี่เอง นะซึ่งเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นอบายนรกเนี่ยเป็นสวรรค์ หลายคนเนี่ยเพราะทำเช่นนี้แหละจึงทำให้ชีวิตนี้ประกอบไปด้วยทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งเกียรติยศชื่อเสียงนะ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยข้างในใจเนี่ยมันไม่มีส่วนแห่งความสะอาดนะสงบสว่างอยู่เลย บางคนนี่ นะก็เรียกว่าถ้าลาจากโลกนี้ไปคนพูดถึงนรกเนี่ยอาจจะสะดุ้งนะ นะหลายคนจึงพยายามเอาเงินบาปเงินอกุศลเนี่ยไปทำบุญก็มี แต่ช่วยไม่ได้นะครับผมได้ทำคลิปมาเล่าให้ฟังแล้วว่าทานให้มากแค่ไหนก็ตาม นะบุญนั้นก็ไม่เท่ากับศีล นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดซะแล้วเนี่ย นะมันก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นอบายนรกเป็นสวรรค์นั่นเอง แต่ว่ามิจฉาทิฏฐิทำให้หายไปได้อย่างไรก็ต้องอาศัยทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการในการขัดเกลาจิตใจเพื่อทำลายความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยจะทำลายได้เด็ดขาดนะครับขั้นแรกเลยนะ จะต้องเจริญอริยมรรคมีองค์แปดประการที่ประกอบด้วยศีลสมาธิและปัญญา เพื่อจะละกิเลสสังโยชน์สามไม่ได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สามารถละกิเลสสังโยชน์สามได้มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์นั่นแหละ จะสามารถทำลายมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดได้ที่ถูกต้อง จะเข้าใจตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ที่แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร นะครับจิตแห่งพุทธะนั้นเป็นอย่างไร นั่นแหละครับ เมื่อใครไปถึงตรงจุดนั้นแล้วก็เรียกว่าชำระจิตใจ นะให้หมดจด นะครับหมายถึงว่าให้ความเห็นผิดเนี่ย มันมาลายหายไป ศีลนั้นก็จะบริสุทธิ์บริบูรณ์ละมันเรียกว่าขั้นต่ำต้องได้ดวงตาเห็นธรรมคือการบรรลุธรรมนั่นเองนะครับ มันมิจฉาทิฏฐินี่น่ากลัว นะเปรียบเสมือนว่าความหลงแหละมันบังเรา เข้าใจผิด เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นทางสู่สวรรค์ นะมันเป็นทางแห่งดอกบัวแต่จริงแล้วมันคือกงจักร มันเป็นทางสู่กำเนิดอบายนรกก็เป็นไปได้นะครับ ตราบใดที่เรายังไม่สามารถชำระทิฏฐิความเห็นเราได้ตรง ยังไม่สามารถได้ดวงตาเห็นธรรมยังไม่บรรลุธรรมนะครับก็อย่าประมาทนะครับ ขอให้ฟังพิจารณาได้สติปัญญากันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ